สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเรามีโอกาสที่มาร่วมงานนะครับในงานนี้ก็ต้องบอกว่าบูธนี้ครับเป็นบูธเกี่ยวกับด้านสุขภาพนะครับ สุขภาพดี สามร้อยหกสิบห้า วันกับโควิดเคสนะครับ ต้องบอกว่าในบูธเนี่ย ต้องจริงๆแล้วต้องมีผลิตภัณฑ์เยอะแยะมากมายทีเดียวที่เราเห็นเนี่ยนะครับ แล้วก็ในงานนี้ก็มีหลายองค์กรหลายบริษัท
ครับ
แต่ที่สะดุดตาครับต้องบอกว่าที่นี่เป็นผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่เราจะเห็นว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ชงดื่ม
ครับ
และเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ
ครับ
นะครับ เห็นฝ่ายแผนกวิจัยผลิตภัณฑ์บอกว่ามีหลายๆรสชาติหลายๆแบบ
ครับ
ใช่ไหมครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับผู้บริหารนะครับหรือประธานบริษัทที่จะได้อธิบายเรื่องผลิตภัณฑ์ แล้วก็ในการลงทุน
ครับ
นะครับลงทุนน้อยมาก
ลงทุนน้อยครับ
นะครับเริ่มต้นแค่หนึ่งแสน
คือ ไม่ถึงแสน
ไม่ถึงแสนแต่ที่อื่นเนี่ยต้องหลักล้าน
ไม่ถึงแสน ต้องหลักล้านใช่ครับ
นะถึงจะเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ได้ที่นี่แหละครับโชคดีนะครับก็เรียนเชิญนะครับจะเป็นดารานักแสดงนักร้อง
ใช่ครับ
ศิลปินนายแบบนางแบบอินฟลูเอนเซอร์และเน็ตไอดอลที่อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองที่อยากเป็นเศรษฐีด้วยงบน้อยมากๆครับหรือแทบที่จะคุยกันได้เลยว่าหากคุณเองนะครับมีผู้ติดตามมากพอจัดกันมาเป็นกลุ่มที่นี่ยินดีที่จะทำผลิตภัณฑ์ให้ขาย
ครับ
นะครับ
เรียกได้ว่าเราผลิตของเราเนี่ยผลิตออกมาหลายพันตัวแล้วนะครับก็คือเราเป็น
ครับ
โอ อี เอ็ม ผลิตให้กับลูกค้า
ฮะ อยู่แล้วมากมาย
ทีนี้ใช่ครับทีนี้ลูกค้าเราจริงๆเนี่ยเป็นสองกลุ่ม
นะครับ
กลุ่มหนึ่งก็คือเป็น multi คือบริษัทแบบใหญ่ๆเลยข้ามชาติข้ามอะไรจ้างเราผลิตส่งออกอะไรอย่างนี้เนี่ยในกลุ่มนี้เนี่ยเอ่อเขามีแผนการตลาดเขาดำเนินแผนต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะตรงตามแผนที่เขาวางเอาไว้
ฮะ
อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยทำออกไปแล้วขายไม่ได้ทำเอาไว้แล้วขายไม่ได้
ฮะ อืมครับ
ซึ่งจุดที่เรากังวลคือจุดนี้ว่าทำยังไงให้ลูกค้าเราขายได้ สองให้ลูกค้าเราความเสี่ยงต่ำ ทำยังไงให้ขายได้ก็คือเรามีพวกระบบอย่างยกตัวอย่างเช่น ลูกค้าสามารถเอาตัวของซอฟต์แวร์ของเราเนี่ยเอาไปกระจายใช้ได้ ลงทุนกันเป็นล้านอย่างที่พี่บอกใช่ไหมฮะ
ครับ
แต่ว่าถ้าในกรณีของเรานี้เนี่ยเราสามารถลงทุนเพียงแค่เฉลี่ยประมาณสักหลักไม่ถึงแสนบาท แต่เราออกสินค้าเป็นซีรีส์ได้เลย
อ๋อครับ
คือออกเป็นรายการได้เลยก็คือ
ครับครับ
สี่ห้า ตัว หก ตัวอย่างนี้เนี่ยสามารถใช้ได้เลย
ครับ
แล้วก็สินค้าของเราที่ออกมาในจำนวนที่เยอะๆตรงนี้เนี่ยเรา
อืม ครับ
เรียกได้ว่าสามารถเลือกได้ว่าอยากจะได้เป็นอะไรแคลเซียม หรือว่าอยากจะเลือกเป็นวิตามินซีในตลาดมีตัวไหนราคาเราไปแข่งขันได้ ก็คือพูดง่ายว่าส่งยิงคำสั่งมาปุ๊บเราก็ส่งสินค้าไปให้ดังนั้นเขาไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องว่าจะต้องสต็อกทีหนึ่งเป็นพันขวด
อ๋อ
ต้องไปเปิดห้องแอร์ให้เขาอะไรเนี่ยไม่จำเป็น
อ่าทางนี้ดูแลให้หมด
พอขายได้ดูแลให้หมดพอขายได้ปุ๊บเราจัดการแพ็คส่งเข้าไปให้นะครับพอเวลาที่ตัวของจำนวนเงินคือขายได้ดียอดที่อยู่กับเราเนี่ยลดลงเราก็ค่อยเติม
ครับ
top up ขึ้นมาเราก็จะสามารถมีแบรนด์ของตัวเองได้ไม่ต้องจ้างคนเพิ่ม
คือทางนี้จะดูแลทุกขั้นตอนอยู่แล้ว
แล้วก็ ทุกขั้นตอนหมดเลย
ไม่ใช่ว่าแค่เป็นโรงงานผลิตอย่างเดียว
ถูกต้องครับ
ให้คำปรึกษาผลิตแล้ว จะช่วยกันพัฒนาดูแลการตลาด
ใช่ครับ
ให้การแนะนำเอาซอฟต์แวร์ต่างๆเข้าไปพัฒนาในการใช้
ใช่
เพื่อให้เกิดความสำเร็จ
ใช่ครับ
นะครับสามสิบกว่าปีที่บริษัทได้ทำกันมานะครับผลักดันให้ให้หลายๆองค์กรเป็นบริษัทละ
ครับ ครับ ครับ
ในบริษัทหลายองค์กรได้เป็นเศรษฐีละ
ครับ
ต่อไปนี้มีไอเดียใหม่ที่จะพัฒนาทุกๆคนที่มีหัวใจอยากเป็นเศรษฐี
ครับ
ที่มีหัวใจอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง
ครับ
ดีเลยครับเดี๋ยวเราจะมีเบอร์โทรติดต่ออยู่ด้านหน้านี้นะครับคุณสามารถติดต่อได้สอบถามได้นะฮะกับธุรกิจใหม่ที่ทำให้ทุกคนเป็นเศรษฐีได้ง่ายๆนะครับฝากไว้ด้วยครับสุขภาพดีสามร้อยหกสิบห้าวันนะครับเราจะมีสินค้าดีๆและผลิตภัณฑ์ดีๆให้ดารานักแสดงนักร้องศิลปินนายแบบนางแบบอินฟลูเอนเซอร์และเน็ตไอดอลเข้ามาทำการตลาดมีสินค้าเป็นของตัวเองสวัสดีครับ เราอยู่กับเซนไบโอเทคนะครับสุขภาพดีสามร้อยหกสิบห้าวันกับเซนไบโอเทคนะครับต้องบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทางบริษัทได้ดำเนินธุรกิจมาแล้วหลายปี นะครับ
อย่างน้อยสิบปี
อ่าเป็นสิบปีแล้วนะครับแล้วก็มีต้องบอกว่ามีความมั่นใจนะในนักธุรกิจ
ครับ
ผู้ที่จัดจำหน่ายมากมายทีเดียววันนี้ก็ได้มาออกบูธในงานแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆที่จะนำเสนอให้กับนักลงทุนใหม่ๆนะครับจะเป็นดารานักแสดงนักร้องศิลปินเน็ตไอดอลอินฟลูเอนเซอร์ที่อยากจะลงทุนสร้างธุรกิจโดยใช้ทุนไม่มากและคุณเองก็จะได้ครบทุกอย่างเพราะที่ทราบว่าทางบริษัทมีทั้งฝ่ายวิชาการ
ครับ
ใช่ไหมฮะอธิบายได้
ครับ
แนะนำเรื่องสูตรได้เรื่องสัดส่วนการผสมได้
ครับ ครับ
และนำจดอย.ให้พร้อม
ใช่ครับ
นะครับ อยากทราบว่าผลิตภัณฑ์ที่มีทั้งหมดเนี่ยโดยส่วนใหญ่บริษัททำผลิตภัณฑ์เสริมอาหารประเภทไหนมากที่สุด
ณ ปัจจุบันเนี่ยเราก็มีการเปิดไลน์ใหม่นะครับสำหรับคนที่สนใจเรื่องเกษตร ก็จะมีตัวของอาหารที่เสริมประสิทธิภาพในพืชนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่รักสัตว์นะครับ
อ่า
ก็จะมีตัวของผลิตภัณฑ์ที่ใช้กับสัตว์ด้วยเช่นเดียวกันครับ
ครอบคลุมทุกอย่างครับ
ใช่ครับ ซึ่งณปัจจุบันนี้นะครับสำหรับเอ่อที่เป็นไลน์หลักของเราเลยเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของตัวอาหารเสริมสุขภาพนะครับ แล้วก็ยินดีจะเรียกว่าเป็นความภาคภูมิใจของเราด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็ความภาคภูมิใจของคนไทยด้วยนะครับ
ครับ ครับ
ที่เรามีเรื่องของเอ่ออาหารเสริมที่มีนวัตกรรม แล้วก็ส่งเข้าประกวดที่ต่างประเทศในหลากหลายงานนะครับ
ครับ
อาจจะเรียกได้ว่าเป็นเอ่อโรงงานที่มีเอ่อรางงานรางวัลอย่างนี้แล้วกันครับมากที่สุดแล้วในประเทศไทยนะครับซึ่ง
ครับ ได้รับรางวัลมากมายในการชื่นชมชื่นชอบนะครับแล้วผลิตภัณฑ์สมมุติว่าถ้าเกิดนักลงทุนใหม่ๆอยากเป็นเศรษฐีเขาบ้าง
ใช่ครับ
ต้องใช้งบเท่าไหร่ขั้นต่ำ
โอเคสำหรับวันนี้นะครับต้องบอกว่าเอ่อมีหลากหลายทางเลือกนะครับ
ครับ
ในส่วนของขั้นต่ำแล้วก็สามารถที่จะเอ่อทำให้ได้ทั้งตัวเอ่อตั้งแต่เริ่มต้นในการออกแบบจนกระทั่งถึง finish product
ครับ
รวมถึงมีเรื่องของเอ่อเรียกว่า support ในเรื่องของ pack shot แล้วก็เรื่องของการถ่ายทำเนี่ยฮะ
ครับ
ก็อยู่ที่ประมาณสัก สามแสน นี่คืออยู่ในตรงนี้ทั้งหมดเลย
อ่าคือสามแสนก็มีผลิตภัณฑ์ได้แล้วเป็นเจ้าของธุรกิจได้
โดยประมาณครับ ใช่ครับ ใช่ครับแล้วไม่ใช่แค่ตัวของผลิตภัณฑ์นะฮะแต่ว่าเราจะมีเรื่องของอันนี้ด้วยครับอ่ามีเรื่องของตัวที่เป็นการถ่ายทำนะฮะอ่าละเป็นตัวที่เป็นวิดีโอ footage นะครับให้กับพวกเรา
อ่าครับ อ่า สมมุติทำผลิตภัณฑ์ตัวไหนปุ๊บก็จะมีเรื่องของการอธิบายในการใช้หรือว่าทำใหม่เลย
อ๋อคืออย่างนี้ครับอย่างวิดีโอ footage เนี่ยมันจะเป็นวิดีโอที่เราเอ่อถ่ายทำในตัวของโรงงาน
ครับ
ซึ่งเอ่อตัวของผู้ที่ผลิตแบรนด์เนี่ยสามารถที่จะเอาไปใช้ในการ
เอาไปใช้ในการทำ
ทำคอนเทนต์ต่อได้ครับ
คอนเทนต์ได้อ่าครับ
อ่าก็จะอยู่ include ที่อยู่ในตัวของ สามแสน นี้ครับ
ครับ
แต่ถ้าหากว่าอ่าท่านไหนที่มีตลาดที่ขยายมากขึ้นอยากที่จะขยายเอ่อเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์มากขึ้นแล้วก็ขยายเรื่องของตัวคอนเทนต์มากขึ้นก็
ครับ
สามารถที่จะเอ่อเลือกเป็นแพ็กเกจที่สองใช่ก็จะมีตัวของนักวิชาการนะครับของทางบริษัทนะครับที่จะเข้ามาช่วยในการให้ข้อมูลด้วยครับ
ตามงบที่สูงขึ้นได้
ยอดเยี่ยมเลยครับ
อืม
อ่า
แต่งบจะลงทุนสามแสนหรือหกแสนเนี่ยจำนวนหน่วยของราคาเนี่ยสูงกว่ากันเยอะไหมถ้าลงทุนแค่สามแสน
โอเคอันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราผลิตอะไรเนาะเนื่องจากว่าตัวที่เป็นเอ่อรูปแบบของอาหารเสริมมันมีหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นเม็ดเอ่อเป็นเจลลี่นะครับเป็นแคปซูลอะไรต่างๆแต่ละชนิดเนี่ยมันจะมีเอ่อเรียกว่าค่าต้นทุนไม่เหมือนกัน
ครับ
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 นะครับดังนั้นถ้าหากว่าต้นทุนของเอ่อสารเนี่ยมันเอ่อราคาอาจจะไม่ได้สูงมากนักเราก็อาจจะได้จำนวนที่เยอะ
ครับ
นะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับตัวของสารแล้วก็สูตรที่เราเอ่อ develop ร่วมกันครับ
โอเคครับก็วันนี้นะครับก็ได้ข้อมูลแล้วบางส่วนหากท่านใดสนใจนะครับเกี่ยวกับอาจจะทำผลิตภัณฑ์สักตัวหนึ่งมีผลิตภัณฑ์เป็นของตัวเองที่สามารถสร้างรายได้เป็นเศรษฐีได้เหมือนกับคนอื่นๆเขา
ครับผม
นะครับจะเป็นดารานักแสดงนักร้องศิลปินนายแบบนางแบบอินฟลูเอนเซอร์และเน็ตไอดอลทั้งหลายที่ทำคอนเทนต์ให้กับคนอื่นๆอยู่แล้วหันมาสร้างคอนเทนต์ให้กับผลิตภัณฑ์ตัวเอง
สร้างแบรนด์ตัวเอง
ร่ำรวยด้วยตัวเองมีแบรนด์เป็นของตัวเองนะครับเดี๋ยวเราจะมีเบอร์โทรติดต่อด้านหน้านะครับให้กับทุกคนสามารถติดต่อได้นะครับวันนี้ถือโอกาสลาคุณไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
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 ครับตอนนี้เราอยู่ที่บริษัทการย่านะครับต้องบอกว่าเราเจอผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับเพื่อสุขภาพอยากให้ทุกคนได้ทดสอบทดลองนะครับจะได้สุขภาพดีสามร้อยหกสิบห้าวันกับการย่า
ครับ
นะครับต้องบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของ
สุขภาพโดยเน้นโปรตีนเป็นหลักครับใช่ครับ
สุขภาพล้วนๆนะครับก็โดยเน้นโปรตีนเขาบอกต่อไปนี้ต้องดูแลสุขภาพแล้ว
ใช่ครับ
นะครับและทีนี้เนี่ยอาอาหารอย่างหนึ่งที่มนุษย์เราขาดไม่ได้คืออาหารหวาน
อาหาร
ขนมหวาน
ครับ
ของหวานก็ถือว่าเป็นอาหารชนิดหนึ่งที่คนไทยหลีกเลี่ยงไม่ได้และต้องบอกว่าคนไทยเนี่ยมีปัญหาเยอะเกี่ยวกับเรื่องของรสชาติอาหารที่อร่อยอร่อยในเมืองไทย
ครับ
นะครับการย่าก็เป็นบริษัทอีกบริษัทหนึ่งนะครับที่จะมาตอบโจทย์ให้กับทุกคนที่ชอบขนมหวาน
ครับผม
นะครับให้จะได้ดูแลด้านสุขภาพทีนี้เห็นว่าส่วนผสมนะครับที่มีการพัฒนาการย่าเนี่ยให้มีส่วนผสมในผลิตภัณฑ์ตัวนี้น้องใหม่ตัวนี้ที่วิจัยกันมาเป็นปีๆเหมือนกัน
ครับ
นะที่อยากให้ทุกคนได้รับประทานสิ่งดีๆมีความอร่อยนะในผลิตภัณฑ์เพราะโปรตีนเป็นหลัก
จะเป็นตัวนี้ครับ จะเป็นโปรตีนบาร์ครับ
อ๋ออันนี้โปรตีนบาร์เอ๊ะเมื่อกี้รู้สึกชิมไปละมีรสหวานเห็นว่าน้ำไม่ได้ใช้น้ำตาลโดยตรง
ใช่ครับ ไม่ใช้น้ำตาลเลยครับแต่เราจะใช้ตัวสารให้ความหวานตัวอื่นที่มีค่าดัชนีน้ำตาลต่ำกว่า
ฮะ เอามาจากพืชเหมือนกัน
ใช่ครับ เป็นน้ำตาลช่อดอกมะพร้าวครับ
อ่าเป็นการสกัดอีกรูปแบบหนึ่ง
ใช้ใช้ตัวน้ำตาลช่อดอกมะพร้าวกับน้ำผึ้งครับ ซึ่งสองตัวนี้จะมีค่าดัชนีน้ำตาลที่ต่ำกว่าน้ำตาลทั่วไปครับ
เพื่อเอามาดูแลดูแลด้านสุขภาพเนี่ยนะครับ
ใช่ครับ
ก็ต้องฝากทุกๆท่านนะครับว่าโปรตีนบาร์ก็เป็นขนมอีกชนิดหนึ่งที่มีทั้งความอร่อยจากธัญพืช
ครับ
นะครับแล้วก็เรื่องของโปรตีน
ครับ
และความหวานก็ได้มาจากความหวานที่
ธรรมชาติเลยครับ
ธรรมชาติโดยตรงนะครับไม่ต้องไปผ่านการกรองอย่างอื่น
ใช่ครับ
นะครับบีบคั้นอย่างอื่นเพราะอยากให้ทุกคนได้ทดสอบทดลองนะครับสิ่งดีๆอาหารดีๆขนมดีๆเพื่อสุขภาพสุขภาพดีสามร้อยหกสิบห้าวันกับการย่านะครับก็จะมีผลิตภัณฑ์หลากหลายด้วยกันอยากให้ทุกคนได้ทดสอบ
ครับ ใช่ครับ จุดเด่น ครับ จุดเด่นของเขาก็คือว่าเป็นโปรตีนที่ได้จากจุลินทรีย์ครับ ซึ่งเป็นโปรตีนที่ในระดับกรดอะมิโน เวลารับประทานเข้าไปเนี่ยดูดซึมได้เลยที่ลำไส้เล็กครับเพราะฉะนั้นคนที่มีปัญหาเรื่องฟัน
ครับ อืม
สุขภาพฟันไม่ดี
สุขภาพฟันไม่ดี
ระบบการย่อยไม่ดีทำให้ได้สารอาหารไม่เพียงพอ ทานโปรตีนบาร์เนี่ยร่างกายเราดูดซึมได้ทันทีครับ
อ๋อครับก็เป็นอาหารชนิดหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของธัญพืชก็ว่าได้
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็เป็นบำรุงเรื่องโปรตีนแล้วก็สุขภาพก็จะดีๆเพราะว่าคนเรามันหนีไม่พ้นอาหารประเทศไทยมีแต่ของหวานที่รสชาติจัดจ้านนะครับต้องบอกว่าการย่าก็เป็นบริษัทอีกบริษัทหนึ่งนะครับที่กำลังดูแลสุขภาพทุกคนให้มีสุขภาพดีจากแนวคิดของประธานบริษัทนะครับการย่าต้องบอกว่าตอบโจทย์ด้านสุขภาพเลยครับ นะครับพี่
ครับผมขอบซึ่งตอนนี้เราเราทำของหวานไม่ให้เป็นผู้ร้ายแล้วครับ
ครับ
เราทำของหวานให้เป็นประโยชน์โดยที่เป็นของหวานที่เป็นโปรตีนทั้งก้อนซึ่งร่างกายเราสามารถดูดซึมได้เลยโดยที่
ครับ
ทานเพียงแค่โปรตีนแล้วก็ได้รับโปรตีนที่เพียงพอต่อวันครับ
อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยคนไทยมีความเชื่ออยู่อย่างหนึ่ง แล้วต้องหวาน
ครับ
นะครับถ้าไม่ทานหวานก็บอกไม่ใช่สกุลผู้ดีละอ่าแต่วันนี้เมื่อกลัวหวานอย่างไรก็ไม่ต้องกลัวถ้ามีการย่าตอบโจทย์ชีวิตนะครับให้สุขภาพดีด้วยการย่าขอบพระคุณพี่มากครับผม
ครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
เมื่อครั้งแรกที่เราได้มีการจัดนั้นเราเน้นในการที่จะสร้างเป็นอินฟลูเอนเซอร์รุ่นใหม่ซึ่งก็จะมีหลักสูตรเป็น Pre-Influencer นะครับในการที่ให้ทาง ผู้ที่สนใจที่อยากจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยเข้ามาร่วมนะครับซึ่งก็จะมีกลุ่มคนที่สมัครเข้ามาอยู่มากมายทีเดียวนะครับในครั้งที่สองนี้เนี่ยเราเพิ่มในการที่ให้อินฟลูเอนเซอร์ในระดับมืออาชีพนะครับซึ่งก็มีผู้ที่ให้ความสนใจเนี่ยมากมายนะครับได้เข้ามาร่วมแล้วก็เราได้มีการคัดสรรนะครับในกลุ่มอินฟลูเอนเซอร์เพื่อที่ต่อไปเนี่ยจะได้เป็นอินฟลูเอนเซอร์ประจำสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยซึ่งมีมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บริษัทนะครับแล้วก็ทุกบริษัทเนี่ยโดยเฉลี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นโรงงานอุตสาหกรรมมีสินค้ามากมายนะครับแล้วก็เราจะพยายามพัฒนากลุ่มอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยรวมไปถึงกลุ่มสมาคมนะครับซึ่งในคราวนี้เนี่ยก็ได้ ทางของที่ปรึกษานะครับรวมถึงเป็นท่านคณะกรรมการมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณกิตติพรศิวกิจนะครับเป็นท่านเป็นกรรมการบริหารการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยทททนะครับคุณนนทวัฒน์แต้รัตนชัยนะครับเป็นตัวแทนของแพลตฟอร์มโตอิงนะครับจากจีนนะครับคุณพานุพงษ์น้อยวันเจ้าของเพจเพื่อนไม่ครบนะครับคุณประกายณสงขลาประธานสภาส่งเสริมวัฒนธรรมอาเซียนและเน็ตไอดอล เอเชีย Festival สองพันยี่สิบสี่นะครับคุณอินทรศรนะครับณสงขลาผู้เชี่ยวชาญด้านศาสตร์ฮวงจุ้ยปรับภูมิทัศน์ประจำสำนัก แชร์ร้งบ้านหยาดพิรุณนะครับคุณแฮปปี้นะครับศรีสมพรท่านเป็นประจากทางสปป.ลาวนะครับ แล้วก็นอกจากนี้มีผู้บริหารบริษัทส่งออกและนำเข้าสินค้าเวียดนามนะครับมีทางของนายกสมาคมองค์การนายจ้างเสื้อผ้าเด็กนะครับ แล้วก็ ท่านกรรมการผู้ทรงเกียรติอีกมากมายที่ได้ร่วมกัน คัดสรรนะครับ กลุ่มอินฟลูเอนเซอร์ที่มีศักยภาพที่ดีนะครับในการที่จะได้เข้ามาช่วยให้ทางอุตสาหกรรมรวมไปถึงในตัวโปรโมทงาน โอ อี เอ็ม Expo นะครับตั้งแต่วันแรกจะเห็นว่าทุกๆท่านก็เข้าไปเดินไลฟ์ โปรโมทในตัวงานนี้ครับท่านประธานแล้วก็ ได้รับความสนใจแล้วปีนี้ก็ถือว่ามีคนเข้ามาเยอะคาดว่าทางอินฟลูเอนเซอร์ก็จะเป็นส่วนหลักในการที่ได้เข้ามาช่วยทั้งนี้ก็เพื่อให้ทางของสภาอุตสาหกรรมเราได้มีการ จับอินฟลูเอนเซอร์ได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็สามารถได้เลือกใช้อินฟลูเอนเซอร์ได้ง่ายขึ้นครับต้องขอขอบพระคุณณที่นี้ด้วยครับขอบคุณครับ
คุณนาคาทวีชัย
ขอขอบพระคุณ คุณก็ต้องกล่าวนะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับแล้วก็ผู้จัดงานนะครับที่และผู้เข้าร่วมประกวดในวันนี้ตลอดจนที่ปรึกษาโครงการ E-Influencer Thailand สองพันยี่สิบสี่ นะครับที่ได้ช่วยกันคิดและสร้างสรรค์งานแล้วก็ จัดงานแบบนี้ขึ้นมาว่า Influencer เนี่ยอย่างที่ผมรับทราบเนี่ยว่า เราก็ต้องบอกว่ามีความสำคัญในยุคนี้มาก ผมได้คุยกับทาง Influencer บ้างเมื่อกี้แล้วก็ทางผู้จัดงานนะครับว่าจริงๆเราเองเนี่ย มีความต้องการอินฟลูเอนเซอร์มากนะครับในภาคอุตสาหกรรมเราเองเนี่ยเมื่อกี้เราพูดว่าเราในเก่งผลิตแต่เราไม่เก่งขายนะครับถ้าเราไม่มีพวกท่านนะครับเราก็จะลำบากเหมือนกันแล้วตอนนี้เนี่ยอย่างที่บอกเราคุยกันเราก็ตามหาพวกอินฟลูเอนเซอร์ค่อนข้างลำบากนะครับเมื่อกี้ก็ได้คุยกับทางผู้บริหารว่าเราอยากจะ รวบรวมอินฟลูเอนเซอร์มานะครับแล้วก็เป็นช่องทางนะครับ หนุ่มๆสาวๆต่างๆเนี่ยที่ทำงานตรงนี้เนี่ยผมว่ามันเป็นธุรกิจที่ สำคัญแล้วก็ เป็นเป็นเทรนด์นะครับในแง่ของโซเชียลเองเนี่ยผมก็เลย ในส่วนตัวผมเองก็ค้นหานะครับแต่ผมไม่รู้ไปหาที่ไหนเหมือนกันนะครับก็เลยบอกว่าเนื่องจากมีงานนี้เองเนี่ย เราก็จะได้คัดสรรแล้วก็ได้พบ อินฟลูเอนเซอร์ตัวจริงนะฮะเสียงจริงนะครับแล้วก็ไปช่วยในแง่ของการ ทั้งส่งเสริมภาพลักษณ์ของเราประชาสัมพันธ์องค์กรนะครับแล้วก็นำสินค้าต่างๆเข้ามาโปรโมทในช่องทางออนไลน์ให้เรานะครับ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ธวัฒน์ แต้รัตนชัย ตัวแทนพาสปอร์ตโต ท่านต่อไปคุณภานุพงษ์น้อยวันเจ้าของเพจ เพื่อนไม่คบ ท่านต่อไปคุณประกายณสงขลาประ ธานสภาส่งเสริมวัฒนธรรมอาเซียน และเน็ตไอดอลเอเชียเฟสติวัล สองพันยี่สิบสี่
ตอนนี้เราอยู่ที่งาน โออีเอ็ม
โอ อี เอ็ม Manufacturer ครับ
นะครับ เพราะว่างานนี้ต้องบอกว่า เดี๋ยวนี้มีการพัฒนานะครับจากการที่ผลิตภัณฑ์
ครับ
นะหรือว่าอุตสาหกรรมอะไรก็แล้วแต่
โรงงานต่าง
นะไม่สามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตัวตัวเองละเราต้องบอกว่าต้องอาศัยอินฟลูเอนเซอร์
ๆอ๋อ
นะครับเพราะอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยต้องเป็นหน่วยโฆษณาและเป็นหน่วยประชาสัมพันธ์งานนี้เช่นกันครับต้องบอกว่าได้รับการสนับสนุนจากอินฟลูเอนเซอร์
ครับ ใช่ครับ
นะครับเราก็อยากให้ทุกคนเนี่ยที่เป็นดารานักแสดงนักร้องศิลปินนายแบบนางแบบอินฟลูเอนเซอร์และเน็ตไอดอล
ไอดอลครับ
นะครับกลับมาพัฒนาสื่อโฆษณาด้วยกันเพราะเน็ตไอดอลหรืออินฟลูเอนเซอร์เนี่ยก็จะเป็นผู้ประชาสัมพันธ์เป็นนักข่าวเป็นนักบรรยายเป็นนักเล่าเรื่องว่างานนี้มีอะไรมีความสำคัญแบบไหนนะครับโลกออนไลน์ก็กลับมาแทนที่
ใช่ครับ เขาใช้เดี๋ยวนี้เขาใช้ตัวนี้ครับ
นะครับ ใช้โทรศัพท์
ใช้โทรศัพท์กันหมดแล้ว
อ่านี่คือความจำเป็นนะครับเกี่ยวกับเรื่องเน็ตไอดอลเรื่องอินฟลูเอนเซอร์นะครับต้องบอกว่า
ครับ
สมาคมเน็ตไอดอลเอเชียนะครับต้องบอกว่าร่วมกันสนับสนุน
ครับ
ดารานักร้องนักแสดงศิลปินนายแบบนางแบบอินฟลูเอนเซอร์และเน็ตไอดอลร่วมกันทำสื่อโฆษณา
ครับ
ทุกท่านอยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตทุกท่านอยากจะมีความมั่นคงในชีวิตก็สามารถที่จะสมัครเข้ามานะครับ
อยู่ในโครงการเราได้นะครับ
อยู่ในโครงการของสมาคมเน็ตไอดอลได้ครับ
ครับ
เราจะมีวิธีการในการเปิดอบรม
ครับ
แต่ละคอร์สอบรมเกี่ยวกับการเขียนคอนเทนต์อบรมเกี่ยวกับการถ่ายทำคอนเทนต์
ใช่ครับ
นะครับเกี่ยวกับการตัดต่อและนำเสนออย่างไรในการทำสื่อโฆษณานั้นๆให้เป็นที่ประจักษ์ให้เป็นที่รู้จัก
ครับ
และให้คนสนใจมากๆนะครับเราจะมีการอบรมฟรีครับไม่มีค่าใช้จ่ายอยากให้ทุกท่านนะครับร่วมกันเพื่อมีรายได้เสริม
ครับ
อย่าทำแบบโดดเดี่ยวอย่าอยู่แบบคนเดียวทำไปเรื่อยๆตอนนี้เรามีแพลตฟอร์ม
ใช่
ให้ทุกคนได้เรียนรู้
ครับ
ให้ทุกคนได้เข้ามาศึกษาเพื่อจะพัฒนาตัวเอง
ไปด้วยกัน
สร้างความมั่นคงไปกับเรานะครับครับอยากให้ทุกท่านนะครับได้ไปงานแถลงข่าวด้วยกันนะครับมีทั้งดารานักแสดงนักร้องศิลปินนายแบบนางแบบอินฟลูเอนเซอร์และเน็ตไอดอล
เน็ตไอดอลครับ
นะครับพร้อมทั้งบุคคลทั่วไปนะไปเรียนรู้ในการเขียนคอนเทนต์ในการสร้างคอนเทนต์ในการเขียนบทความต่างๆเพื่อนำไปเป็นสื่อโฆษณา
ครับผม ครับ
นะครับเราวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้ณอาคารการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ถนนเพชรบุรีตัดใหม่เวลา สิบโมงครับ
เราจะมีการแถลงข่าวนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีอบรมเปิดอบรมให้กับผู้ที่สนใจได้เรียนรู้กันครับ
ครับ